ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่หกห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาเข่าห้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อพอเตรียมเบิ่งผิด เตรียมกราบขอโทษขออภัยอะไร ครับ แล้วขอกราบขอ ขอโทษปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับพอเตรียมลงผิดนะครับเนาะ ครับที่จริงแล้วเลขปู่เพิ่นเข่าหาหนึ่งนะพี่น้อง ครับพอเตรียมไปไปเบิ่งเบิ่งผิด ครับงวดนี้ก็คือสิบ่ผิดดอกพี่น้องมาแล้วชัดเจน นะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันเก่าพอเตรียมบ่ให้เบิ่งพี่น้องอันเก่ามันผิด ผิดก็คือผิดนะพี่น้องเนาะพอเตรียม ตาบ่ดี <laughs> ครับวัน พุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามสิบ ครับ ทำถอยมาจังหน่อยกันพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับห้ากับศูนย์พี่น้อง ห้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ครับเบิ่งปูจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปดนะครับ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ ครับ ปูเพิ่นเน้นที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่ศูนย์ ครับก็สิประมาณห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ เขาตัวที่บ่เน้นนะครับ เอางวดนี้ก็อย่าลืมพี่น้อง ตัวที่ปู่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามาเข้ากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำ นะครับ
เหนียวเป็น
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามสิบตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดห้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง แต่ว่าจับคู่มีหาศูนย์นำนะพี่น้องเด้อ ครับก็มีห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพระเตรียมใจเบิ้งนะพี่น้องเด้อปูเป็นทรงมาให้งวดนี้บ่พลาดนะพี่น้อง ครับเบิ้งน้ำกันนะพี่น้องนะเห็นบ่ครับ ลาวพัฒนาสามสิบตุลาคมหกเจ็ด บนล่างห้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องเนาะ ครับเอาชัดเจน ตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อเฮามาเข้ากับพิจารณามึงเอา แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาลมพัดดีดีพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม